กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะมาพูดถึงนะครับสำหรับใครนะครับที่ดาวน์โหลดแอปเป๋าตังไม่ได้นะครับสำหรับใครที่ดาวน์โหลดแอปเป๋าตังไม่ได้นะครับเรื่อง เกี่ยวกับแอปเป๋าตังนะครับเดี๋ยวนายช่างจนจะทำ เป็นซีรีส์ไปเลยนะครับเพราะว่าอาการ ของแอปเป๋าตังนี้นะครับมีหลาย คนนะครับคอมเมนต์มาหานายช่างจนนะครับเดี๋ยวนายช่างจนจะทำเป็นนะครับวิธีแก้ไขนะครับเกี่ยวกับอาการต่างๆไว้นะครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับประมาณสัก สี่ห้า คลิปนะครับ สัก สี่ห้า วันนะครับก็ลองเข้ามาดูสำหรับใครที่ใช้งานแอปเป๋าตังแล้วมีปัญหาแบบไหนนะครับก็คอมเมนต์มาหานายช่างจนได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิป ที่หนึ่งนะครับเกี่ยวกับแอปเป๋าตังนะครับสำหรับใครที่ดาวน์โหลดแอปเป๋าตังไม่ได้นะครับทำยังไงนะครับดาวน์โหลดแอปเป๋าตังไม่ได้ทำยังไงนะครับอันดับแรกนะครับการจะดาวน์โหลดแอปเป๋าตังนั้นนะครับมือถือของเรานะครับต้อง เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับบางคนนะครับบางคน ดาวน์โหลดไม่ได้นะครับเข้าไปที่ Play Store นะครับ เข้าไปที่ Play Store ปุ๊บพิมพ์คำว่าเป๋าตังนะครับเป๋าตัง นะครับนี่นะครับ นี่ครับเป๋าตังตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับแล้วกดติดตั้งไม่ได้นะครับมันขึ้นเป็นตัวสีแดงๆข้างล่างนะครับบอกว่า มือถือของเราเป็นเวอร์ชันเก่านะครับไม่สามารถโหลดแอปได้นะครับเราจะแก้ไขยังไงนะครับให้เพื่อนๆไป อัปเดตซอฟต์แวร์ก่อนนะครับอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับก่อนที่จะอัปเดตซอฟต์แวร์ไปดูความจำเครื่องก่อนนะครับว่ามีความจำเครื่องเหลือเท่าไหร่นะครับดูยังไงนะครับให้เพื่อนๆไปที่ ไฟล์ส่วนตัวนะครับหรือจัดการไฟล์ในมือถือของเราซะก่อนนะครับกดเข้าไปที่ไฟล์ส่วนตัวนะครับ ถ้าใครไม่มี เอส ดี card นะครับดูที่พื้นที่จัดเก็บภายในนะครับ ตัวแรกนะครับ สามสิบสี่จุดหกเก้า จิกนะครับจาก หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับถ้าถ้าใครขึ้นแบบนี้นะครับก็คือว่า เราใช้ไปแล้วนะครับเครื่องนี้ใช้ไปแล้ว สามสิบสี่จุดหกเก้า จิกนะครับจาก ความจำทั้งหมดในตัวเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับก็แสดงว่าเหลือนะครับถ้าใครนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบถ้าใครนะครับบางคน หก สิบหก กิกนะครับสมมุติ สิบหก กิกใช้ไปแล้ว สิบห้า กิกนะครับหรือ สิบห้า กิกกว่านะครับ เราก็ต้องไปลบอะไรนะครับลบไฟล์ที่ใหญ่ๆนะครับคือไฟล์วิดีโอนั่นเองนะครับให้ลบไฟล์วิดีโอนะครับออกนะครับไฟล์วิดีโอที่ไม่สำคัญลบออกนะครับไฟล์วิดีโอจะเป็นไฟล์จัดเก็บที่ใหญ่กว่าเพื่อนนะครับลบไฟล์วิดีโอออกเลยนะครับแล้วนะครับเราก็ มาที่การตั้งค่านะครับ ไปที่การตั้งค่าแล้วไปที่คำว่า เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ บรรทัดสุดท้ายนะครับ ไปที่ข้อมูลซอฟต์แวร์นะครับ ข้อมูลซอฟต์แวร์ อ่ามาที่อัปเดตซอฟต์แวร์นะครับสำหรับเครื่องนี้อ่า ดาวน์โหลดและติดตั้ง เห็นไหมครับ มันก็จะทำการอัปเดตซอฟต์แวร์ให้นะครับเพื่อนๆลองไปดูนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ได้อัปเดตนะครับให้อัปเดตนะครับถ้าอัปเดตเสร็จแล้วมันก็ขึ้นเป็นเวอร์ชั่น ล่าสุดแล้วนั่นเองนะครับพอเราอัปเดตซอฟต์แวร์เสร็จปุ๊บ ให้เราไปดาวน์โหลดไปดาวน์โหลด Play Store นะครับเข้า Play Store แล้วพิมพ์คำว่าเป๋าตังนะครับ แล้วก็ไปที่เป๋าตังแล้วก็กดติดตั้งนะครับติดตั้งนะครับ ถ้าใครที่ติดตั้งไม่ได้นะครับ Play Store เข้าไม่ได้ถามหา รหัสผ่านอีเมลหรือการ sync ไม่ถูกต้องนะครับ sync ไม่ถูกต้องคืออะไรนะครับไปที่การตั้งค่านะครับแสดงว่า Account มีปัญหานะครับ Account มีปัญหา ไปที่การตั้งค่าเสร็จปุ๊บมาที่คำว่าบัญชีผู้ใช้นะครับหรือ Account นะครับ อ่า แล้วก็มาที่จัดการบัญชีนะครับแล้วเข้าไปที่ Google นะครับมองดูที่ Google นะครับสำหรับใครที่มีอีเมลเยอะเกินไปนะครับให้กดที่อีเมลในอีเมลหนึ่งใน Google นี้แล้วลบ Account ออกไปนะครับเหลือไว้เฉพาะ Account ที่ เราใช้จริงๆนะครับแล้วก็กด sync บัญชีผู้ใช้นะครับ แล้วเครื่องก็จะทำการ sync นะครับกดที่จุดมุมบนขวาคำว่า sync ตอนนี้นะครับมันก็จะทำการ sync ให้นะครับ แล้วเราก็เข้าไปที่ Play Store อีกรอบหนึ่งนะครับแต่ถ้า sync ไม่ได้ให้ลบออกให้หมดนะครับแล้วล็อกอิน นะครับแล้วล็อกอินใหม่นะครับใช้ใส่อีเมลและรหัสผ่านใหม่นะครับถ้าเราลบออกหมดแล้วนะครับให้มาที่ Play Store นะครับแล้วมันจะถามอีเมลรหัสผ่านนะครับให้เราใส่อีเมลรหัสผ่านเข้าไปแล้วเราก็มาโหลดแอปเป๋าตังนะครับมาโหลดแอปเป๋าตังได้ นะครับพิมพ์เป๋าตังไปแบบนี้ เข้าเป๋าตังแล้วกดติดตั้งนะครับมันก็จะ ติดตั้งให้นะครับส่วนมากจะใช้ได้นะครับ ตามที่นายชัชจนบอกนะครับแล้วแต่อาการนะครับ ว่า เราจะเป็นอาการแบบไหนนะครับนายชัชจนรวบรวมให้ทุกอาการที่ไม่สามารถดาวน์โหลดแอปเป๋าตังได้นั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ